สวัสดีครับทุกท่านนะผม Crazy Korn นะอยู่กับ King of Souls นะครับ เกมแนว จะว่ายังไงดี RPG แล้วกันนะครับ ก็ ลุยดงลุยด่านกันไปนะครับ ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูเลย อ่าไหนวะ อ่าสักด่านนี้แล้วกันครับผม อ่าก็จัดทีมลงครับผม นี่เข้ามาอัปเกรดก็ได้นะ แต่ว่าทำการจัดทีม อันนี้ อ่า ชึบนี่อ๋อเจอละ ทีมเข้าทีมออก ครับผมใส่ได้ห้าตัวละครก็ เลือกเลย นี่ ตัวที่จะต้องเอาลงนะ เราก็แวบ อืม แป๊บหนึ่ง มีแท้งบ้างไหม ไม่มีแท้งอ่ะ อ่ะฮิวแล้วกันนะครับ ง่ายดี ก็ น่าจะนั่นก็กด save เอานะครับผม ตัวเกมก็จะมีเนี่ยตามสีเห็นไหม น่าจะต้องเอาลงสีเดียวกันหรือเปล่า มันถึงจะแบบ บวกเยอะ เดี๋ยวผมลองดูก่อน สีแดง เอานายลง มีผลปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ มั่วเลยนะเนี่ย ช่างมันแล้วกันครับผม นี่ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ หรือจะ auto formation ไปเลยก็ได้ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็สามารถตั้ง leader leader ก็จะมีความสามารถแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะ แต่ละบางตัวก็มี บางตัวก็ไม่มี เห็นไหมเนี่ย Physical Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อะไรประมาณนี้ ออโต้ไปแล้วกันจบๆ โอเค ปึ๊บ จากนั้นก็ไปลุยได้เลย วาร์ปเข้าให้ นี่จะประมาณนี้ อันนี้ปิดปิดนะปิดอ่า นี่เฮ้ยยเฮ้ยย สู้มันลูก ก็ปล่อยเลยครับ auto นะครับ กดแค่จะกดแค่ skill ก็พอหรือจะกด auto ไปเลยก็ได้ให้มัน จัดการของมันเอง ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ นี่เป็นไงอ่ะประมาณนี้แล้วกัน เนาะ ง่ายฝุดๆอ่ะเดี๋ยวลองอีกสักด่านหนึ่งเลยแล้วกันครับผม ไปฮะ นี่ ก็มี มุมกล้องก็ไม่มีแหละ ก็มีสุดแค่นี้เลย นะหมุนไม่ได้ด้วย ตามนั้นนะครับ สู้มันฮึฮะฮึฮะใหญ่เลย อืม นี่ใช้ skill ครับผม บุมบัมบุมบัมใหญ่เลย ชูปุ่ม หมดแล้วจบแล้ว นะฮะก็ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูระบบคนอื่นกันบ้างดีกว่านะครับเพราะ ไม่น่าจะมีอะไรมากมาย แต่ต่อมาก็เป็น Temple รออัปเดตเนาะ แล้วก็ อันนี้รออัปเดตเหมือนกันนะครับผมก็จะมี Tower หอคอยทรนง นะครับ แล้วก็ Arena นี่นะครับ set up ทีมไปเลย auto ประมาณนี้แล้วก็ ปุ๊บ นี่เลือก match ครับผม แล้วก็จัดน้ำมันใครก็จัดไป <laughs> auto ก็ได้นะครับ อ๋อกดคูณก่อน อือประมาณนี้นะครับผมกับ arena นะ นะครับต่อมาก็จะเป็นระบบกาชานะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมาก มีตู้เดียวเลย ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยแล้วกัน มี ยี่สิบ ก็ไปครับผม let's go ชวบ มา สักที ได้ตัวม่วง นะครับ ประมาณนั้น ใช้ สองพันสองร้อย เพชรไปครับผม มา มีตัวทองตัวทองไหม ไม่มีอ่ะ มีแต่ตัว เดิมๆกี้ๆนะฮะ แล้วก็ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็น shop เลยแล้วกันนะครับผม ก็สามารถเข้าไปรับของฟรีได้ นะ เนี่ย ดู ad อะไรเงี้ย ซื้อของตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Battle Pass นะครับ ไม่มีอะไรมาก ทำภารกิจ รับ รางวัลไป นะ ต่อมาก็จะเป็น คล้ายๆกับ Achievement นะเนาะ Library ดูตัวละครได้นะผม ดู skill อะไรเงี้ย อันนี้คือระดับ Epic นะ เฮ้ย ตอนนี้เรามีแล้ว Epic อ๋อ มันเป็นแค่ Epic นะ ระดับ Rare มันจะ เก่งกว่าเพราะมัน Rare ใช่ไหม อ่ะ ช่างมันละกัน นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโซครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยคือไปเอาไว้อัปเกรดตัวละครนะ เราใส่ไปเลยของก่อนเลยนะครับผม หน้าแรก อัปเกรดตัวละครตรงนี้ นี่ auto ไป นะครับ แค่มีตัวเนี้ย Glowstone นะครับผม นะฮะ ตัวอื่นเหมือนกัน ใส่ได้อัปเกรดได้ นี่ เลเวลสามนั่นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเกรดตัวละครนะครับ วันนี้กระเป๋าเราไม่มีอะไรนะครับผมก็ เข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง กดได้นะ อะไรใช้ได้กดไปแล้ว เพื่อที่จะเผื่อแบบ ได้เอาไปอัปเกรดตัวละคร เห็นไหม โอเค นะครับนั่นก็จะเป็นพวก เดลี่ ระบบเพื่อนนะอ่ะ นะฮะ แล้วก็ อันนี้มีอีเวนต์ใช่ไหม นี่ โอเค ไม่น่าจะมีอะไร แล้วก็จดหมายครับผม อ่าแล้วก็เฟืองก็จะเป็นพวก setting นะครับผมก็ ไม่มีอะไรครับง่ายๆเลยแล้วก็ add เขาแค่นั้นเอง นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ Google Facebook นะ นะครับ อันนี้โปรไฟล์เปลี่ยนรูปภาพเฉยๆ ก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะบางอันก็ยังไม่ได้เปิด ก็ไปลองๆกันดูเนาะ นะครับส่วนเกมนี้มีสคริปต์แต่ต้องมีตัวสคริปต์ด้วย ก็ต้องเล่นเป็นแบบนี้เอาถ้าจะแบบฟาร์มด่านเดิมๆนะครับ ก็คือให้มัน run auto ไป นะครับ อ่ะนะครับก็อ่ะเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครับ ไปละ